นี่คือที่ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้แล้วเราเพิ่งลงมานะครับ พระเจ้า นี่เป็นพระอุโบสถไม้สักนะครับ สวยงามมาก ดูแลรักษาได้ดียังเอี่ยมสะอาดเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ยังดูเหมือนว่ามีการดูแลบำรุงรักษาอยู่เป็นประจำ ตอนนี้พระน่าจะถึงเวลาฉันเพลนะครับ ยังมีพระอยู่จริงๆนะครับ มีการสวดมนต์อยู่ ก็น่าจะสวยงามพอตัวเหมือนกันนะครับ องค์หนุมาน กลิ่นธูปหอม ขอเข้าไปกราบสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองสักครั้งครับ ขออยู่ห่างๆแล้วกันนะครับ สวยงามมากจริงๆ ลายกนกที่แกะสลักโดยล้อมรอบยังคงสะอาด ฝุ่นจับแทบจะน้อยมากเลยนะครับ ถือว่ามีการดูแลบูรณาการได้ดีมากครับ สวยครับสวย อยากให้คนที่ยังไม่เคยมายังไม่เคยชม เข้ามาดูความสวยงาม